7 ข้อที่ต้องรู้ก่อนชมโคนันเดอะมูฟวี่27 และนี่คือเล่าสู่กันฟังพอดแคสต์ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าโคนันเดอะมูฟวี่ได้เดินทางมาถึงภาคที่ 27 แล้วนะครับ ซึ่งในภาคนี้ก็เป็นการฉลองครบรอบ 30 ปีของการตีพิมพ์มังงะเรื่องโคนันด้วย ซึ่งภาคนี้มีชื่อว่า Detective Conan The Million Dollar Pentagram หรือชื่อไทยอย่างไม่เป็นทางการว่า ดาวนำทางล้านดอลลาร์ ก็เป็นการกลับมาอีกครั้งนะครับ ระหว่างจอมโจรคิดและฮัตโตริเฮจิ หลังจากห่างหายไปนานจากจอเงินตั้งแต่ปี 2019 ซึ่งดูเหมือนว่าภาคนี้ทั้งคู่น่าจะต้องห้ำหั่นกันพอสมควรเลยล่ะครับ แฟนคลับรันเตรียมเฮ เพราะรันจะมีบทบาทที่ดีที่สุดในรอบหลายปี โดยคนเขียนบทมูฟวี่ 27 เผยว่าในมูฟวี่ 25 รันยังไม่เด่นเท่าไหร่ และรู้ว่าแฟนคลับโคนันคงจะแอบผิดหวัง แต่เขาขอแก้ตัวในมูฟวี่นี้ บทของรันจะต้องดีกว่าเดิม และนี่อาจจะเป็นบทบาทที่เขาชอบที่สุดของเธอ และอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจับตามองอย่างโอกิตะโซชิที่เพิ่งมาขึ้นจอหนังใหญ่เป็นครั้งแรก ซึ่งตัวละครโอกิตะก็เป็นตัวละครที่อยู่ในการ์ตูนเรื่องยายบะที่อาจารย์โกโชเคยเขียนด้วยนะครับ มีจดหมายเตือนของจอมโจรคิดปรากฏขึ้นในคลังเก็บของที่กลุ่มบริษัทโอโนเอะในเมืองฮาโกดาเตะจังหวัดฮอกไกโด เป้าหมายของจอมโจรคิดในครั้งนี้คือ ดาบของฮิจิคาตะโทชิโช รองหัวหน้ากลุ่มชินเซ็นในอดีต ขณะเดียวกันฮัตโตริเฮจิยอดนักสืบฝั่งตะวันตกกับโคนันและเพื่อนๆก็อยู่ที่เมืองฮาโกดาเตะเพื่อเข้าชมการแข่งขันเคนโด และในวันที่จอมโจรคิดส่งหมายเตือนมาเฮจิก็มองออกว่าจอมโจรคิดปลอมตัวเป็นใคร ทั้งยังต้อนจนมุมได้อีกด้วย ในช่วงเวลาใกล้กันนั้น ได้มีการพบร่างชายคนหนึ่ง ที่มีรอยถูกฟันบนร่างกายเป็นรูปดาว ในเขตโรงงานของเมืองฮาโกดาเตะ การสืบสวนทำให้พบว่าชายคนดังกล่าวเป็นคนญี่ปุ่นอเมริกา ที่ถูกเรียกขนานนามว่าพ่อค้าแห่งความตาย และพ่อค้าอาวุธในเอเชีย เขากำลังตามหาสมบัติที่เชื่อว่าซุกซ่อนอยู่ในเมืองฮาโกดาเตะ โดยหัวหน้าตระกูลโอโนเอะรุ่นแรก มีความเกี่ยวพันกับอุตสาหกรรมทางทหารอย่างลึกซึ้งในช่วงสงคราม ทั้งยังมีข่าวลือว่าอาวุธดังกล่าว มีความร้ายแรงระดับพลิกสถานการณ์ของสงครามได้ แต่ญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงครามพอดี ดูเหมือนว่าอาวุธที่ว่ากับดาบที่จอมโจรคิดหมายตาไว้ จะมีความเกี่ยวข้องกัน มิหนำซ้ำยังมีโอกิตะโซชิปรากฏตัว ความจริงที่ถูกซ่อนไว้กับดาบกำลังจะถูกชักออกจากฝักแล้ว ทำไมจอมโจรคิดที่ปกติเล็งแต่อัญมณีชิ้นใหญ่โต จู่ๆทำไมถึงมาเล็งชิงเอาอาวุธโบราณอย่างดาบของบุคคลสำคัญ ไปติดตามกันได้ในโรงภาพยนตร์ ที่จะฉายในประเทศญี่ปุ่นวันที่ 12 เมษายนนี้ ส่วนประเทศไทยนั้นก็ต้องรอกันอีกนิดนึงนะครับ แถมคนเขียนบท Movie 27 เผยว่า ไทยภาคนี้จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน รวมถึงให้จับตาการ support ของรันให้ดีๆ ถ้าพูดมาขนาดนี้มีหรือจะไม่ไปดู ก็ต้องไปติดตามกันในโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ